สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูนาเดียจะพาไปสร้างใบงานสวยๆ ด้วย เอ ไอ ที่คุณครูนาเดียทำตัวอย่างให้ดูด้วยโปรแกรม Canva ไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็เข้าไปที่ ChatGPT แล้วใครอยากทำใบงานไหนก็พิมพ์ไปเลยนะคะ แต่คุณครูนาเดียจะพิมพ์คำว่า ใบงานเติมคำอุปกรณ์คอมพิวเตอร์สำหรับประถมศึกษาพร้อมเฉลยนะคะ แล้วก็พิมพ์เสร็จนะคะ ก็กด Enter นะคะ แล้ว ChatGPT ก็จะเจนใบงานที่เราต้องการนะคะ มานะคะ เราก็เลื่อนดูว่าใบงานที่จะทำมันเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วทีนี้เราก็เข้าไปใน Canva นะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าใบงาน เราก็เลือกใบงานที่เราต้องการนะคะ เพื่อที่จะมาปรับแต่งใบงานของเรานะคะ เราก็เลือกนะคะ คุณครูนาเดียก็จะเลือกใบงานตัวนี้นะคะ เราก็รอนะคะ คุณครูก็จะเลือกตัวนี้นะคะ เราก็ไปเข้าไปใน ChatGPT นะคะ แล้วเราก็คัดลอกหัวข้อของใบงานนะคะ มาใส่นั่นเอง แล้วเราก็จัดให้มันอยู่ตรง ให้ตัวอักษรมันอยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะ ย่อขนาดลงนะคะ ย่อขนาดตัวหนังสือ <laughs> ก็จัดให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะ ตามที่เราต้องการ ตามที่เราอยากตกแต่งใบงานให้สวยนะคะ แล้วคำข้างล่างนะคะ ครูนาเดียก็จะเอาคำชี้แจงนะคะ คัดลอกมานะคะ แล้วก็ใส่ข้างล่างนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันตัวเล็กค่ะ <laughs> เราก็ลบนะคะ แล้วเขา แล้วเราก็วางไปเลยค่ะ มันจะตัวเล็กนะคะ แล้วเราก็จัดไว้ก่อน จัดให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็เพิ่มขนาดนะคะ แล้วก็ขยายใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะมาลบ จะมาลบ สิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ ก็คือกรอบที่มันแถมมากับใบงานนะคะ หรือว่าเราอยากเอาไว้ เราก็ไว้ได้ค่ะ แล้วเราก็ออกแบบใบงานตามที่เราต้องการเลยค่ะ นี่นะคะ ครูนาเดียก็เอามาวางนะคะ เป็นคำ เป็นคำที่นักเรียนต้องเติมไปนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่สวยเพราะว่าเรายังไม่ได้จัด เพราะว่าเราคัดลอกแล้วก็เอามาวางก่อนนะคะ แล้วเราก็ลบค่ะ อันนี้ครูนาเดียไม่ต้องการ ครูนาเดียก็ลบหมดค่ะ ลบไปเลยค่ะ ถ้าคนไหนยังต้องการแบบกรอบรูปที่เรา ที่เรามีมาในใบงานก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราออกแบบตามใจชอบได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ลบนะคะ ลบ ลบ ลบไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็มาคัดลอกแบบฝึกหัดนะคะ นี่ คุณนาเดียไม่ได้ลบกรอบอันนี้ออกนะคะ เพราะว่าจะขยายใหญ่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็บวกนะคะ แล้วก็คัดลอกแบบฝึกหัดมาวางไว้นะคะ แล้วก็จัดให้มันเป็นระเบียบนะคะ นี่ใบงานเรา แล้วก็เพิ่มแดดไปเลยเพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ เติม เติมคำที่ถูกต้องนะคะ ลงในช่องว่างที่คุณครูนาเดียทำไว้นะคะ นี่นะคะ ก็อาจจะนานหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องเพิ่มทีละอันทีละอันค่ะ เพิ่มจนกว่าช่องว่างนะคะ เราจะเป็นระเบียบนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาแบบฝึกหัดตัวใหญ่ๆ เพื่อที่นักเรียนจะได้รู้ว่าเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เราก็จัดให้มันอยู่กึ่งกลางให้เรียบร้อยนะคะ และทีนี้เราก็เริ่มมาจัดใบงานให้มันดูน่าสนใจนะคะ เราก็จัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อันนี้ครูนาเดียขยายใหญ่เกินนะคะ ก็จะย่อลง ทีนี้ชื่อมันหายไปใช่ไหมคะ ครูนาเดียก็จะมาเพิ่มชื่อนั่นเองนะคะ ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็กดข้อความนะคะ แล้วก็กดชื่อ เอ้ย ประทานโทษนะคะ เราก็พิมพ์คำว่าชื่อ แล้วก็ย่อลงนะคะ เอาไปไว้ข้างล่างนะคะ แล้วเราก็เพิ่มอีกนะคะ แล้วก็นามสกุลค่ะ แล้วก็เพิ่มอีก ชั้นนะคะ แล้วก็เพิ่มอีกนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือเลขที่นั่นเองนะคะ ตัวหนังสือครูนาเดียยังไม่สวยยังไม่พอใจนะคะ ครูนาเดียก็จะเปลี่ยนให้มันสวย อาจจะสวยสำหรับครู <laughs> นะคะ ก็เปลี่ยน ก็เปลี่ยนให้ครบทุกตัวนะคะ นี่นะคะ ใบงานของครูนาเดียก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ง่ายๆนั่นเองนะคะ